สวัสดีค่ะ พบกับพยากรณ์อากาศรอบบ่าย ประจำวันศุกร์ที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เราขอเริ่มต้นที่ภาคใต้ก่อนเลยนะคะ เพราะเป็นจุดที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษค่ะ มีรายงานว่าภาคใต้จะมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส รวมถึงฝั่งอันดามัน อย่างพังงา ภูเก็ต ตรัง และสตูลด้วยค่ะ ขอให้พี่น้องชาวใต้ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนัก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันได้นะคะสำหรับพื้นที่ตอนบนของประเทศ อากาศจะเริ่มเย็นลงในตอนเช้าค่ะ โดยเฉพาะภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว แต่ก็ยังมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองได้บางพื้นที่ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง และภาคตะวันออกค่ะ ขอให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพให้ดีจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง และสำหรับผู้ที่ต้องขับขี่ยานพาหนะในช่วงเช้า ขอให้เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจร ผ่านบริเวณที่มีหมอกด้วยค่ะ นอกจากนี้เนื่องจากอากาศเริ่มแห้ง จึงต้องระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ มาดูสภาพทะเลกันบ้างค่ะ สภาพอากาศในอ่าวไทยวันนี้ คลื่นค่อนข้างสูง หนึ่งถึงสอง เมตร และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตรเลยทีเดียวค่ะ ขอให้ชาวเรือทั้งบริเวณอ่าวไทย และทะเลอันดามัน เพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือเป็นพิเศษ และควรหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง หรือฝนตกหนักเพื่อความปลอดภัยค่ะ สุดท้ายนี้ขอฝากเรื่องคุณภาพอากาศค่ะ ในระยะนี้ทั้งภาคเหนือ ภาคกลาง รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออก ยังคงมีการสะสมของฝุ่นละออง หรือหมอกควัน อยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงมาก เนื่องจากสภาพการระบายอากาศที่อ่อนลงค่ะ หากต้องออกนอกอาคารในบริเวณดังกล่าว ควรป้องกันตัวเองด้วยหน้ากากอนามัยนะคะ ต่อไปเป็นการวิเคราะห์สภาพอากาศทั่วไทยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันที่ ห้า ธันวาคม เออหลายคนน่าจะกำลังวางแผนไปเที่ยวกันอยู่ใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะขึ้นเหนือรับลมหนาว หรือว่าอาจจะลงใต้ไปทะเล สิ่งแรกที่ต้องทำเลยก็คือเช็คอากาศ แต่วันนี้เราจะไม่ได้มาดูแค่ว่าร้อนหรือหนาวนะคะ เราจะมาเจาะลึกกันว่า เบื้องหลังตัวเลขพยากรณ์อากาศเนี่ย มันมีเรื่องราวอะไรซ่อนอยู่ที่ทำให้ประเทศไทยในวันเดียวกัน มันกลายเป็นเหมือนสองขั้วเลย
ใช่เลยครับ คือพยากรณ์อากาศเนี่ยนะ ถ้าเรามองลึกลงไปอีกนิดหนึ่ง เออ มันเหมือนอ่านนิยายสั้นๆ เรื่องหนึ่งเลย มีตัวละครเอก มีจุดเริ่มต้นของเรื่อง แล้วก็มีผลกระทบที่ตามมาเป็นลูกโซ่เลยครับ ซึ่งมันเชื่อมโยงกันอย่างน่าทึ่งมาก
แล้วก็ส่งผลกับชีวิตเราโดยตรงเลยด้วย
ใช่ครับ ตั้งแต่เรื่องเล็กๆ แบบจะใส่เสื้อผ้าอะไร ไปจนถึงเรื่องใหญ่อย่างความปลอดภัยในการเดินทางเลยนะ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่ ตัวละครหลักของเรื่องนี้กันเลยดีกว่า ในหัวข้อลักษณะอากาศทั่วไป เหมือนจะพูดถึงตัวการสำคัญตัวหนึ่งอยู่ อะไรคะที่ที่เป็นตัวขับเคลื่อนอากาศทั้งหมดในวันพรุ่งนี้
ตัวเอกของเรื่องนี้เลยนะครับก็คือ บริเวณความกดอากาศสูง
อืม หรือถ้าเรียกง่าย ๆก็คือ
มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากจีนเลยครับ
อ๋อ
ตอนนี้เจ้าก้อนอากาศเย็นขนาดใหญ่นี้มันแผ่ลงมาคลุมภาคเหนือตอนบน ภาคอีสานแล้วก็ทะเลจีนใต้เรียบร้อยแล้ว
เหมือนมีคนเปิดแอร์ยักษ์จากจีนส่งตรงมาที่เราเลย
อ่า เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากครับ ก็คือแบบนั้นเลย
มวลอากาศเย็น ก็ฟังดูตรงไปตรงมาดีนะคะ คือทำให้ภาคเหนือกับอีสานอากาศเย็นลงถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ ผลกระทบแรกที่ชัดเจนที่สุดก็คืออุณหภูมิที่ลดลงนี่แหละครับ
แล้วในข้อมูลเขาบอกไหมคะว่ามันเย็นลงขนาดไหนแบบ ถ้ามีคนจะไปขึ้นดอยนี่ต้องเตรียมตัวเบอร์ไหนคะ
มีครับ ชัดเจนเลย ถ้าดูตัวเลขจะเห็นภาพเลยนะสำหรับภาคเหนือโดยรวมอากาศจะเรียกว่าเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่แถวแถวสิบสี่ถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส
อืม
แต่ทีนี้ถ้าใครอยู่บนยอดดอย อันนี้ต้องคุยกันอีกเรื่องหนึ่งเลย
หนาวกว่านั้นอีก
ใช่ครับ ในพยากรณ์ใช้คำว่า หนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดอาจจะดิ่งลงไปได้ถึง หกถึงสิบหก องศาเลยทีเดียว
โหหกองศานี่คือต้องใส่เสื้อกันหนาวตัวหนังหนาแล้วนะคะ ไม่ใช่แค่เสื้อสเวตเตอร์บางๆแล้ว
ต้องจัดเต็มเลยครับ
แล้วทางภาคอีสานล่ะคะ โดนผลกระทบเหมือนกันใช่ไหม
โดนเหมือนกันครับ แต่จะต่างไปนิดหน่อย ทางภาคอีสานอากาศจะเย็นในตอนเช้า แล้วก็มีแนวโน้มจะลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศาด้วย
อ๋อ
ครับ อุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบจะอยู่แถวๆ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง องศา ส่วนบนยอดภูก็จะหนาวหน่อยที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ องศาครับ
เดี๋ยวนะคะ หนูตามทันเรื่องภาคเหนือกับอีสานที่อากาศเย็นลงเพราะมวลอากาศเย็น แต่กำลังดูข้อมูลส่วนของภาคใต้ไปด้วย มันเหมือนหนังคนละม้วนเลยค่ะ ที่นั่นกลับมีคำเตือนเรื่องฝนตกหนักถึงหนักมาก มันมันไปเกี่ยวกันได้ยังไงคะเนี่ย
นี่แหละครับ คือความน่าทึ่งของระบบบรรยากาศเลย มันคือตัวอย่างคลาสสิกของสิ่งที่เรียกว่า teleconnection
Teleconnection
ใช่ครับ คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นที่หนึ่ง สามารถส่งผลกระทบเป็นโดมิโนยังไปพื้นที่ที่ห่างไกลมาก ๆ ได้ คือมวลอากาศเย็นจากจีนเนี่ย ไม่ได้เดินทางไปถึงภาคใต้โดยตรงนะ แต่มันส่ง
อ๋อ
ส่งผลกระทบไปแทน ใช่ครับ มันเหมือนส่งแรงผลักผ่านระบบลมไป เหมือนเราผลักโดมิโนตัวแรกที่เชียงใหม่
แล้วตัวสุดท้ายเป็นลมที่นราธิวาสอะไรแบบนั้น
แบบนั้นเลยครับถูกต้องเลย
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนมันไปกวนระบบอากาศตรงอื่นให้ปั่นป่วนขึ้นมาแทน แล้วแรงผลักที่ว่านี่มันทำงานยังไงคะ
ในกรณีนี้ มวลอากาศเย็นหรือความกดอากาศสูงที่แผ่ลงมา มันไปเสริมกำลังให้ลมตะวันออกมีกำลังแรงขึ้น
ลมตะวันออก
ครับผม แล้วทีนี้ลมตะวันออกที่ว่าเนี่ยมันพัดผ่านทะเลจีนใต้กับอ่าวไทย ซึ่งเต็มไปด้วยความชื้น พอมีแรงเยอะขึ้น มันก็เลยเหมือนเครื่องสูบน้ำขนาดยักษ์ โกยเอาไอน้ำและความชื้นมหาศาล พุ่งตรงเข้าถล่มภาคใต้แบบเต็มๆเลย
พอจะนึกภาพออกเลยค่ะ แล้วในข้อมูลเขาบอกไหมคะว่ามันรุนแรงแค่ไหน อย่างที่บอกว่าฝนตกหนักถึงหนักมากนี่ มันครอบคลุมพื้นที่เยอะไหมคะ
ตัวเลขชัดเจนมากครับ แล้วก็ค่อนข้างน่ากังวลเลย ถ้าดูที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทย จะมีฝนฟ้าคะนองถึงร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ และย้ำว่าไม่ใช่แค่ฝนธรรมดา แต่เป็นฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากเช่นกันครับ
ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่นี่ถือว่าเยอะมากสำหรับช่วงต้นเดือนธันวาเลยนะคะ
เยอะและน่าเป็นห่วงมากครับ นี่คือระดับที่ต้องเฝ้าระวังสูงสุดเลย คำเตือนก็จะแบ่งเป็นสองส่วนหลักๆ ส่วนแรกคือสำหรับคนที่อยู่บนบก กรมอุตุเตือนชัดเจนเลยว่าให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม
ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันได้
ใช่ครับ น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะจังหวัดที่ระบุชื่อไว้เลยอย่างนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ไปจนถึงฝั่งอันดามันอย่างภูเก็ต ตรัง และสตูล
แล้วในทะเลล่ะคะสำหรับชาวประมงหรือคนที่เดินทางด้วยเรือสถานการณ์เป็นยังไงบ้าง
อันตรายไม่แพ้กันครับ ในอ่าวไทยปกติคลื่นอาจจะสูงเมตรถึง สอง เมตร แต่ในประกาศเตือนชัดเจนว่า บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร
โอ้โห
คำว่ามากกว่า สอง เมตรสำหรับเรือเล็กนี่คืออันตรายถึงชีวิตได้เลยนะครับ
จริงด้วยค่ะ
ดังนั้นคำเตือนจึงครอบคลุมไปถึงชาวเรือทั้งในอ่าวไทยและทะเลอันดามัน ว่าต้องเพิ่มความระมัดระวัง และที่สำคัญคือ หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง
พอฟังแบบนี้แล้วก็น่าเห็นใจคนภาคใต้เลยนะคะ ในขณะที่คนภาคอื่นกำลังดีใจกับอากาศเย็นๆ
ใช่ครับ แต่พวกเขากลับต้องมารับมือกับสถานการณ์ที่น่ากังวล เอ๊ะ แต่เดี๋ยวนะคะ ในรายงานยังมีอีกประเด็นที่หนูว่ามันดูขัดขัดๆกันอยู่
อืม ยังไงครับ
ในพื้นที่ที่อากาศดีๆ อย่างภาคเหนือ ภาคกลางรวมถึงกรุงเทพ กลับมีคำเตือนเรื่องฝุ่นละอองสะสมในเกณฑ์ปานกลางถึงมาก ทั้งๆที่อากาศเย็นสบายแบบนี้ มันน่าจะปลอดโปร่งใช่ไหมคะ
นี่เป็นอีกหนึ่งผลกระทบข้างเคียงที่คนมักจะมองข้ามไปเวลาดีใจกับอากาศหนาวครับ คำตอบมันซ่อนอยู่ในคำว่าการระบายอากาศอยู่ในเกณฑ์อ่อน ซึ่งเป็นผลพวงโดยตรงจากมวลอากาศเย็นนี่แหละครับ
โอ้ ลองนึกภาพตามนะครับว่ามวลอากาศเย็นมันหนักและจมตัวลง มันเลยทำตัวเหมือนฝาชีที่มองไม่เห็นกดทับอากาศที่อยู่ข้างล่างเอาไว้ทำให้ฝุ่นควันจากการจราจรหรือกิจกรรมต่างๆ มันหนีไปไหนไม่ได้ ลอยขึ้นสูงก็ไม่ได้ กระจายออกไปก็ไม่ได้
สุดท้ายก็สะสมอยู่ใกล้ๆพื้นดินที่เราหายใจกันอยู่
ถูกต้องครับก็เลยสะสมตัวอยู่แบบนั้นแหละ
โห อันนี้เป็นเรื่องที่ไม่เคยนึกถึงเลยค่ะ นึกว่าอากาศเย็นๆ คือดีทุกอย่างที่ไหนได้ เราอาจจะกำลังสูดฝุ่นเข้าไปเต็มๆ โดยไม่รู้ตัว
ใช่เลยครับ มันเหมือนดาบสองคม อากาศเย็นสบาย แต่อาจจะมาพร้อมกับปัญหาฝุ่นที่เราต้องระวัง
ยังไม่หมดนะคะ เจออีกอย่างที่มันดูจะขัดแย้งกันสุดๆเลย
ครับ
คือในขณะที่ภาคใต้ต้องเตือนภัยเรื่องน้ำท่วม แต่สำหรับประเทศไทยตอนบน กลับมีคำเตือนเรื่องอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจเกิดขึ้นได้จากสภาพอากาศแห้ง เป็นไปได้ยังไงคะที่ในวันเดียวกันประเทศเราต้องเตือนทั้งเรื่องน้ำท่วม และเรื่องไฟไหม้
นี่คือภาพสะท้อนความเป็นสองขั้วที่ชัดเจนที่สุดเลยครับ และมันมาจากตัวการเดียวกันเป๊ะ
คือมวลอากาศเย็นก้อนนั้น
ๆใช่ครับ คือมวลอากาศเย็นก้อนนั้นแหละ โดยธรรมชาติของมันคืออากาศที่แห้งและมีความชื้นต่ำมาก เมื่อมันแผ่ลงมาคลุมภาคเหนือและภาคอีสาน มันก็ทำหน้าที่เหมือนเครื่องดูดความชื้นขนาดยักษ์
อ๋อ
ดึงเอาความชื้นในอากาศออกไปหมด ทำให้ทุกอย่างแห้งกรอบ ทั้งต้นไม้ ใบหญ้า และเชื้อเพลิงต่างๆในป่า มันเลยอยู่ในสภาพพร้อมติดไฟสุดๆ ครับ
แต่เดี๋ยวนะคะ ภาคเหนือก็เพิ่งผ่านหน้าฝนมาไม่นานใช่ไหมคะ อากาศแห้งแค่วันสองวัน มันทำให้เสี่ยงเกิดไฟป่าได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ จริงอยู่ที่ดินอาจจะยังมีความชื้นอยู่บ้าง แต่เชื้อเพลิงที่อยู่บนผิวดิน อย่างใบไม้แห้ง กิ่งไม้เล็กๆ เนี่ย มันสูญเสียความชื้นเร็วมากเมื่อเจอลมหนาวที่แห้งๆ แบบนี้ แค่วันสองวันก็เพียงพอที่จะทำให้มันแห้งจนกลายเป็นเชื้อไฟชั้นดีได้แล้ว
ประกอบกับลมที่อาจจะพัดแรงด้วย
ถูกต้องครับ ถ้ามีประกายไฟเกิดขึ้นเพียงนิดเดียว มันก็พร้อมจะลุกลามอย่างรวดเร็วได้ทันที
สุดยอดจริงๆ สรุปคือในวันเดียวกัน คนภาคใต้ต้องเฝ้าระวังน้ำท่วม คนกรุงเทพต้องกังวลเรื่องฝุ่น ส่วนคนภาคเหนือต้องระวังเรื่องไฟป่า ทั้งหมดนี้มีจุดเริ่มต้นมาจากกลไกเดียวกัน คือมวลอากาศเย็นจากจีนก้อนนั้นก้อนเดียว
ใช่เลยครับ ผมจำได้เลยปีหนึ่งที่เกิดปรากฏการณ์คล้ายๆกัน เพื่อนผมที่เชียงใหม่โพสต์รูปใส่เสื้อหนาวหนาๆจิบกาแฟดูหมอก แต่ในวันเดียวกัน เพื่อนที่นครศรีธรรมราชส่งรูปน้ำท่วมหน้าบ้านมาให้ดู มันเป็นภาพที่คอนทราสต์กันสุด
เห็นภาพเลยค่ะ
ๆ ครับ แล้วมันก็แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมโยงของระบบบรรยากาศที่ซับซ้อน แต่ก็เป็นเหตุเป็นผลกันอย่างไม่น่าเชื่อ
แล้วปรากฏการณ์แบบสองขั้วสุดๆ อย่างนี้ มันเป็นเรื่องปกติสำหรับช่วงต้นเดือนธันวาคมไหมคะ หรือว่าปีนี้มันมาแปลกมาแรงกว่าปกติ
โดยปกติแล้วการที่มวลอากาศเย็นลงมา แล้วทำให้ภาคเหนือหนาว ภาคใต้ฝนตก ถือเป็นรูปแบบปกติของฤดูหนาวในบ้านเราครับ แต่ความรุนแรงของมันในแต่ละปีจะแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับความแรงของมวลอากาศเย็น และปัจจัยอื่น ๆ ประกอบด้วย บางปีมวลอากาศเย็นอาจจะกำลังอ่อน แค่ทำให้เย็นลงนิดหน่อย ฝนใต้ก็ไม่หนักมาก แต่ปีไหนที่มวลอากาศเย็นกำลังแรงแบบนี้ลงมา ก็จะเกิดภาพความแตกต่างที่ชัดเจนอย่างที่เรากำลังคุยกันอยู่นี่แหละครับ
พอฟังแบบนี้แล้ว พยากรณ์อากาศสำหรับวันที่ ห้า ธันวาคม มันไม่ใช่แค่ตัวเลขจริง ๆ นะคะ มันคือบทสรุปของเรื่องราวที่ซับซ้อน ที่มีพระเอกคือมวลอากาศเย็นตัวเดียว แต่กลับสร้างผลกระทบที่แตกต่างกันสุดขั้วไปทั่วประเทศ
ใช่ครับ
ตอนบนอากาศเย็นแห้งต้องระวังทั้งฝุ่นกับไฟ ในขณะที่ตอนใต้ต้องรับมือกับฝนที่ตกหนักแล้วก็คลื่นลมแรง
ใช่เลยครับ และนี่คือเหตุผลว่าทำไมการอ่านพยากรณ์อากาศให้ลึกซึ้ง กว่าแค่ตัวเลขอุณหภูมิหรือโอกาสเกิดฝนจึงเป็นเรื่องสำคัญ มันช่วยให้เราเข้าใจเหตุและผลของสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น และทำให้เราเตรียมพร้อมรับมือกับผลกระทบต่างๆ ที่อาจตามมาได้ดียิ่งขึ้น
ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนของประเทศก็ตาม
ใช่ครับ มันคือการเปลี่ยนจากการเป็นแค่ผู้รับสาร มาเป็นผู้เข้าใจสถานการณ์ครับ
ข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาที่เราคุยกันวันนี้ เป็นเพียงภาพของ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าเท่านั้น แต่ในเว็บไซต์เดียวกัน ยังมีข้อมูลพยากรณ์ระยะยาว สาม เดือน การวิเคราะห์ปรากฏการณ์เอลนิโนลานิญาไปจนถึงข้อมูลเพื่อการเกษตรโดยเฉพาะ มันเลยทำให้เกิดคำถามที่น่าคิดต่อนะคะว่า ข้อมูลสภาพอากาศรายวันบอกเราถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ แต่ข้อมูลระยะยาวเหล่านี้กำลังบอกใบ้อะไรเกี่ยวกับทิศทางของทั้งฤดูกาลหรืออาจจะไกลไปถึงความมั่นคงทางอาหารของเราในอนาคต แล้วเราจะใช้ประโยชน์จากข้อมูลเชิงลึกเหล่านี้เพื่อเตรียมตัวในภาพที่ใหญ่ขึ้นได้ดีแค่ไหนคะ